สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ครับ เปิดคือไงครับแกพี่น้อง เอ้ย ขี้ฝุ่นไงง่องเลย เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว รถดันก็กลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งครับพี่น้อง หลังจากที่ถมแล้วก็ปรับที่ต่อนะครับ นี่ จักรถละทั้งหมด 50 มันหลายปานนั้นบ่
เพราะของอันนั้น มันมีของเอกกับของอุ๋งอิ๋งนะจ๊ะ
อ๋อ โตข้างกันแท้เฮ็ดทางเข้าหลายปานใด
เออ
ตัวนั้นหลายปานใด
ประมาณ 30 ตัวนี้มัน 20
ตัวนี้มันบ่หลายดอก มันบ่ได้ อันนี้ปานใด
มันเฮ็ดตั้งกันแท้
ครับ นี่ครับ มันเป็นดินกันนาครับพี่น้อง แต่ว่ามันแห้ง มันแห้งแล้วมันแล้งแฮงนะครับ บัดนี้ก็ พอมันแล้งแฮงบัดนี้ ดินมันก่อตัวครับนี่ มันก็เลยกลายเป็นดินก้อนแข็ง ก้อนใหญ่ พอตักรถแมคโครตักมา มันก็ตักเทื่อละ ตักเต็มๆ นะ มันก็เลยใหญ่ครับนี่ ถมขึ้นส่ำระดับนี้ครับ ระดับบ้านทางนี้นะครับ แล้วก็สโลปลงไปครับพี่น้อง สโลปลงมาด้านหลังนะครับ เพราะว่าด้านหลังเราบ่ได้ถมสูงนะครับ เนี่ย ตัวนี้นะครับ ส่วนสองกองที่เอาไว้นี่คือเอาไว้ดันใส่หม่องคอกแบ้นะครับ รอเคลียร์คอกแบ้ออกแล้วสิดันดินใส่นะครับ แล้วเราก็จะปรับที่ เคลียร์หม่องถังขยะ หม่องเก็บขวด เคลียร์ไอ้ด้านล่าง ด้านหลังนี่ ให้เป็นระดับเดียวกันนะครับ จนไปฮอดห้องตุ๊กตา ไปฮอดหลังห้องน้ำพุ้นละ ไปฮอดหม่องล้างถ้วยพุ้นละครับ ให้มันได้ระดับกันนะครับพี่น้อง แล้วก็สิมาเบิ่งว่าเราต้องใส่เพิ่มอีหยังจั่งใดแบบใดหม่องใดนะครับ เพราะหม่องนี้หลังจากที่รื้อออกแล้วนี่ ทางใต้นี่ก็ต้องกวาดเอาขี้แพะใส่กระสอบเลยนี่ หลายเลยครับ บ่แม่นน้อยๆ เลย แพะอยู่นี่ไปตั้งว่าเกือบปีนะ นี่ที่อยู่นี่นี่ครับ ด้านหลังประมาณนี้นะครับ ก็สิเหลือแค่หม่องนี้แหละครับ หัวเสา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณแปดเสานะครับ ที่เหลืออยู่ บ่ทันได้เคลียร์นะครับพี่น้อง เอ้า รถตู้เสี่ยนนท์มาครับ ถ้ามานี่ฮู้เลยว่าต้องเป็นรถตู้เสี่ยนนท์นะครับ เพราะว่าเพิ่นนอนอยู่นี่ครับพี่น้อง ใกล้ๆ นี่ไหม ข้ามแยกไปนี่ เสี่ยนนท์กับแม่บีนะครับ พ่อนนท์กับแม่บี อยู่ข้ามแยกนี่ แยกบ้านลิงไอ้ไปนี่ก็สิมีรีสอร์ทอยู่นะครับ ชื่อรีสอร์ทว่า มานอนเด้อล่ะ <laughs> มีอยู่สามห้องครับ พ่ออาชิตะ พ่อนนท์ และกะพ่อเปียกนะครับ สามห้อง นอนวันนี้ นี่ครับ แล้วก็อีกหม่องหนึ่งนะครับพี่น้อง นอกจากถมหลังบ้านข้างบ้านแล้วก็พ่อเอกเพิ่นเฮ็ดเป็นทางเข้าไปหม่องคอกงัวนะครับ ถมข้างกันแทนานะครับ ถมดินใส่ข้างกันแทเพื่อที่สิเฮ็ดทางเข้าคอกงัวนะครับพี่น้อง นี่ หม่องนี้แป้นเป็นเดิ่นกว้างเลยครับ นี่ อันนี้ถ้าแม่นเคลียร์ออกอีกนี่ โอ้ย กว้างเลยนี่ เป็นเดิ่นเลย เดิ่นใหญ่เลยครับนี่ เบิ่งครับ ป๊าด อยากเฮ็ดหยังก็ได้เด้อนี่ อยากเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดได้ครับนี่ แบบนี้ มันกว้างนะครับ หลังบ้าน เฮาก็หาสิเฮ็ดเป็นทางรถแล่นเข้ามาเนี่ย ข้างเลาะเฮือนมาให้เป็นทางรถแล่นเข้ามา มาจอดอยู่ด้านหลังนะครับ แต่ว่าต่อไปนี่บ่าวโทนก็สิมาอยู่หลังบ้านนะครับพี่น้อง สิเอาน็อกดาวน์หรือว่าเอาตู้คอนเทนเนอร์ หรือว่าสิเอาแบบบ้านหลังน้อยๆ จักหลังหนึ่งนะครับ มาวางหลังบ้านเพื่อที่สิมานอนเฝ้าหลังบ้านนะครับ หน้าบ้านก็ให้ป้านางเฝ้าไปนะครับ หลังบ้านก็เป็นบ่าวโทนนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้บ่มีคอกงัวแล้วนะครับ คอกงัวไปอยู่กลางทุ่งแล้วนะครับ ก็สิแป้นเป็นเดิ่นละบาดนี้ มานอนหลังบ้านดีกว่าพี่น้อง สบายใจนะครับ <coughs> นี่ครับ ทางเข้าคอกวัวนะครับ เพิ่นลงใส่หม่องนี้ไปเลยตัวดินนี่ เพิ่นไล่ลงตั้งแต่หม่องนี้เลยครับ อันนี้ก็รถดันขึ้นมานะครับ นี่ครับ โอ้ เป็นทางเข้านาครับ แหม พี่โดกับดีดี เอ้ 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 จุ้ย พี่โดมื้อนี้เล่นกับไอ้ดีดีครับ เบิ่งใหญ่สิส่ำกันเหรอ แป๊บเดียวสิใหญ่ส่ำกันเหรอพี่น้อง แต่ดีดีตอนนี้ยังอายุ 5 เดือนนะครับ ยังไม่มีความสามารถนะครับในการที่จะผสมพันธุ์นะครับ แล้วก็พวกฮอร์โมนอิหยังก็ยังบ่ทันออกนะครับ พี่โดก็ได้แค่จองไว้ก่อนนะ เฝ้าไว้ก่อนว่าซั่นเถาะ นี่ครับ ข้างคันแทเนี่ย เฮ็ดเป็นทางเข้าไปข้างคันแทเนี่ยประมาณ 30 รถนะครับนี่ ไม่ใช่น้อยๆ นะครับ 30 รถนะครับ จุดนี้นี่ แล้วก็ไอ้ด้านหลังเนี่ย ประมาณ 20 รถนะครับ เอาแล้วครับ เขามาแล้วครับ เขามารับ เขามาจ่ายค่าแรงครับ มาจ่ายค่าแรงที่ดันหัวเสาออกให้นะครับพี่น้อง <laughs> คือเราพยายามนะครับ ความพยายามของเราคือเราจะพยายามหารถให้กับทางศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ ความพยายามของเราคือเราจะหารถนะครับ ให้กับทางหัวหน้าช้างนะครับ <laughs> และรถที่เราหาก็จะเป็นรถคันยาวๆ นะครับ นะครับ มีทางเข้าครับ รถซุก หรือว่ารถกระบะก็สามารถแล่นได้นะพี่น้องนี่ เอ้า คือฮ้องคักแท้ โอ้ ค่ำนะครับ 5 โมงแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณานำครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ